ประสานพลังพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนบ้านทุ่งค่าย เรามีการประสานพลังทั้งภาคีเครือข่าย คณะครูนะคะ ผู้บริหารศึกษานิเทศ รวมถึงผู้ปกครองและชุมชนค่ะในการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านกระบวนการ Lesson Study แล้วอีกทั้งมีการรวมตัวของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้มีการพัฒนาบทเรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ในส่วนนี้เองค่ะ เราก็จะได้มีการนำระบบ AAR ค่ะ ที่ให้นักเรียนเป็นผู้สะท้อนผลจากการเรียนรู้ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นเด็กเก่ง เด็กกลางหรืออ่อน เขาก็สามารถที่จะบอกความต้องการของเขาในการเรียนได้ เพื่อให้คุณครูได้นำผลนี้ไปพัฒนาต่อในคาบเรียนต่อไปค่ะ นวัตกรรมตัวนี้นะคะ ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณครูค่ะ ให้มีความรู้ความสามารถในด้านการจัดการเรียนรู้ และนักเรียนเองค่ะ ก็จะได้เรียนรู้ตามความต้องการของตัวเองค่ะ
การนำกระบวนการ LS PLC ลงสู่ห้องเรียน ประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์ Analyze ขั้นนี้นะคะ คุณครูจะมีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อนำตัวชี้วัดมาใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 2 ขั้นของการวางแผนการเรียนรู้ ขั้น Plan ขั้นนี้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ก็จะประกอบไปด้วย MT BT หรือมีวิชาการร่วมด้วย ในการวิเคราะห์แผนการจัดการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนหรือว่าครู MT ได้มีการวางแผนมาเรียบร้อย จากนั้นมา PLC ด้วยกันมาช่วยดูว่าแผนการจัดการเรียนรู้นี้สมบูรณ์หรือยัง ช่วยดูขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ คุณครูผู้สอนนำไปปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ได้เป็นแผน B ออกมา แผน B เป็นแผนที่สมบูรณ์ เราจะใช้นำไปสู่ห้องเรียน ขั้นที่ 3 ขั้นปฏิบัติและสังเกตการณ์หรือขั้น Do and See ขั้นนี้นะคะ ครูผู้สอนหรือครู MT ก็ได้นำแผนการสอนที่สมบูรณ์ก็คือแผน B ที่ผ่านการ PLC มาเรียบร้อยนะคะ เข้าสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน โดยเรามีการเปิด Open Class แล้วมีครูบัดดี้มีครูวิชาการ มีท่านผู้บริหารร่วมด้วยในการสังเกตการณ์นะคะ หรืออาจจะมีผู้ปกครองหรือศึกษานิเทศเข้าร่วมสังเกตการณ์ ขั้นที่ 4 ขั้นสะท้อนคิดหรือขั้น reflect ขั้นนี้นะคะหลังจากที่ผู้ร่วมสังเกตการได้เข้าชมห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งร่วม PLC ด้วยกันแบบสุนทรียสนทนา ก็จะพูดคุยกันในเรื่องของจุดเด่น หรือว่าจุดที่สามารถทำกิจกรรมการเรียนการสอนได้ดี คุณครูจะมีการ PLC กันในรูปแบบของเชิงบวก
ลุ้นอยู่ว่าคุณครูจะมีวิธีการจัดการยังไงเพราะกลุ่มนี้เขาน่าจะแบบไม่อยากให้เพื่อนออกไปเพราะว่าจะทำให้ตัวเองเสียคะแนนโอเคจัดการได้ดีมากเลยดีเลยแหละไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากมันเป็นไปตามระดับการเรียนรู้ของป.1 นี้ดี
นอกจากมีการร่วมการสะท้อนคิดของผู้สังเกตการแล้ว เราไม่ละเลยในเรื่องของความรู้สึกของผู้เรียน ความพึงพอใจของผู้เรียน เราก็จะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการ AAR ผู้เรียนนะคะ เป็นการสอบถามจากผู้เรียนว่าในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ นักเรียนมีความพึงพอใจอย่างไร อยากได้อะไรเพิ่มเติม จุดเด่นหรือสิ่งที่เราได้ในชั่วโมงนี้ เราได้อะไรบ้าง แล้วนักเรียนอยากให้มีการเพิ่มเติมสิ่งไหนลงไปบ้าง ก็จะมี
ให้คะแนนคุณต้องกี่คะแนน5 ดาวให้กี่ดาว 5เลยอุ้ยอย่าให้5 ดาวเลยทำไมถึงให้5 ดาว สนุก สนุกเหรอ
แล้วก็คาบหน้าคาดหวังว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหม
ก็อยากได้เรียนแบบสนุกสนุกเหมือนวันนี้ครับ
จริงเหรอ พอเรียนสนุกแบบนี้ทำให้เรา
ตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
แล้วก็มีความสุขด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
ก็จะมีการเก็บข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ และจากนั้นคุณครูก็นำข้อมูลนำไปปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ต่อไปค่ะ ขั้นที่ 5 ขั้นปรับปรุงใหม่หรือขั้น redesign มาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ได้แผนการจัดการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และเหมาะสมแล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้เรียนนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งต่อไปค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งผลให้ผู้เรียนนั้นมีคุณภาพในปีการศึกษา 2565 มีระดับสูงขึ้น ระดับการศึกษาปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านสูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษาค่ะ คุณภาพผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษาทางด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนและด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ONET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศทั้งวิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์
ทั้งหมดค่ะ เมื่อเรามีการพัฒนาบทเรียนร่วมกันแล้ว ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและผู้รับบริการของเราแล้ว ก็จะเกิดความสุขทั้งในตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองรวมถึงคุณครูที่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ตอบวัตถุประสงค์การเรียนรู้ และมีความสุขในชั้นเรียนค่ะ